สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและสาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับพี่น้อง เก็บโต๊ะพี่น้องเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะครับเก็บโต๊ะ เล็กน้อยครับพี่น้อง ไปใช้ไม่ได้มีบอสโจบอกว่าพ่อไปไล่สดเลยไม่ไล่ฮะ ให้เหมา ทีมงานผู้ใหญ่บ้านครับ ตอนนี้กำลังแมวลงแมวล่าครับนะครับ อ้วนๆผู้ใดแน่นี่พี่น้อง ปุ๊ก ปุ๊กลุกพี่สาม ยายนุ้ย ผู้ใดอีก โอ้จำไม่ได้ครับ โอ้พี่ยายลี่กลับมาพี่น้องพี่ยายลี่กลับมา แสนสดายสลายจะกลับมาพี่ยายลี่ ผู้ใดอีกขุนสร้าง ลุงโจ พ่อใหญ่หวังพ่อใหญ่แหลม อ้วน อันนี้ผู้ใดเนาะด้วนฟังนี่นะมา คือเด้าดีนะมาผู้ด้วนฟัง เก็บโต๊ะเล็กน้อยพี่น้องเล็กน้อยเก็บโต๊ะครับนาไปที่
ยังไง กำลังจะใส่ถ้วยให้ ขอบคุณค่ะ
โอ้สาวสวยมาเหมาลูกชิ้นขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
เราอยู่นี่นะ
ผู้ใดอะไรพี่น้องข้างล่างพี่น้องจำได้ป่ะพี่น้องผู้ใดนะครับ
ก็แจกเขาไปเลยก็ได้ บอกแล้วบอกคอนวอย
ผู้ใดว่าข้างล่างเลยว่าเต้นสวยต่างหาก
มันยกล่องเลยแหละ
<laughs>
เขาอีกบอก
โต้ลมหนาวโต้ลมหนาวครับ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เต้นแรงไม่ได้เดี๋ยวเสื้อหลุด
<laughs>
ลมไม่มี
เออ เหมาไปห้าร้อยครับวันนี้ครับสุดยอดครับขอบคุณขอบคุณอะไรครับน้องเอมี่ครับ ไปรับด้วยกันทุกงานทุกงานนั่นเองครับสุดยอดสุดยอดเลยครับขอบคุณขอบคุณอะไรครับไปรับไปรวยเด้อ มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม
อ่ะเห็นแล้วถ่ายคลิปแน่บัดนี้
ผู้สาวนะ บอกว่ามีมอเตอร์ไซค์จะไปหาจะได้มาสั่นไหน
บ่มีมอไซค์ครับ
อยากมาจะได้มาสั่นไหนฮะ
มอไซค์บ่มี
อ้าวอยู่ระเบิดป้าไปยี่แม่ระเบิด <laughs> ผู้สาวเราถ้าเบิ้งได้เดี๋ยวใส่เบิ้งเราเฟสเราเราไล่มันอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่เจอแล้ววะ ว่างบ่สั่นเขาไปเบิ้งน้ำได้บ่ให้เพื่อนเยี่ยมมารับแน่แล้วว่านะ เจ้าคือ
มาเลยแม่สิไปรับบ่
เจ้าคือประเทศแค่ผู้สาวอยู่ไหนคือมาโทรไปหาเราแน่โทรไปดู
บ่มีรถ
เออ
มอไซค์ไปรับก็ได้
ไปย่ำไปการไปงานแบบอันนั้นทีมทีมป้าป้าคว้างๆเลยนะไปการไปงานเนี่ยแค่เลยนะแม่ โอ้ยยืนไม่ไหวไม่ไหวไม่ยืนดิ
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้
ครับ
เอา
เอาอะไรคุณ
เอาออกเอาเก้าอี้ตรงนี้ เอาออกเอาใส่ละถังละไว้
ที่รักนะครับขอบคุณขอบคุณไปหาที่ข้างที่
โอ้หมาจะไม่ใช่นุ่ยนะ
ขอบคุณมาเลยน้ำใจ
ได้การไว้
ขอบคุณสำหรับพี่สาวทางด้านเยอรมันด้วย
เออ โอนอะไรน้ำใจขอบคุณทุกทุกท่านที่
สุดยอดสุดยอด
มาทางเบื้องหลัง
ครับผม
หลายผู้หลายคนบ่ประสงค์ที่ออกหน้าครับครับผมส่งก็มาความสุขกับพี่น้องครับต่อไปครับ
เออโอ
แปลว่าพาเพลินที่พยายามพาสายกับพี่น้องเลยนะครับก็คือน้องสาวน้อยที่มาแทนและเรายังมีศิลปินที่รอ
้ ต้องตัดออกก่อนมาเลย บรรยากาศหลังเวทีพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีครับ โอ้มาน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  โอ้พอจะดีมานมาพอจะดี มานอยู่บ่มานอยู่บ่ ว้ายมันแม่นั่นนี่มันแม่นั่นนี่ บรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง โอ้ เจสภาพตาก็มานนะพี่จะไปหาร้อยพี่น้อง จากหมื่นเนาะจากหมื่นเนาะไปหาร้อยเนี่ย
หาพันค่ะ
อันนั้นกับแบงค์พันครับพี่น้องแบงค์พันนะเนี่ยแบงค์ห้าร้อยครับ โอ้มาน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 
สร้างได้ค่ะพี่น้องสร้างได้
เออสุดยอดสุดยอด สาวพี่น้องสาว งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่งามบ่ อันนี้พูดจะได้น้องดีครับ สองคนนะครับพี่น้องตวงกับแม็กตวงกับแม็ก
เยอะมาก
ครับ
ทำไม
อังเปา
ทางเย็บ
ขออนุญาตใหม่เมื่อกี้เนี่ยลืมกดกล้องเป็นเปิดดูเราไม่เห็นเลยไหม มาถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
อยู่เนี่ยจะบอกว่าอยู่นี่เหมือนระบบปล่อยเงินกู้ใช่ไหมแบบ
อ๋อ
น้องๆมามาแลกเงินหรือว่ามาเอาเงินเยอะมาก
มาแลกตังค์มาแลกที่นี่อยู่เลยมามา เออน้องชมพู่ทำอะไรน้องชมพู่โอ้
อะไรของมึงไป
พี่อะไรเนี่ย
มันจะทำเป็นยังไงวงกลมหรือยังไง
โอ้ไปก่อนไปก่อน พี่น้องมาพวกอะไรพี่น้องไป ระบบปล่อยเงินกู้อ่างเปล่าไว้อยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
จางเย็บให้
รับจ้างรับจ้างเย็บอย่างเดียวนะครับพี่น้องอ่าโอเคโอเคโอเค
มาไม่ได้สี่พันหรอ
ครับครับครับ
โอเค
ใครอยากได้เงินต้องมาแลกได้อ่างเปาครับ
ให้ยาวๆใช่ไหมได้ให้จางเย็บให้
โอเคพี่น้องไปเบิ้งไปพี่น้อง โอ้ยมาทายสองรอบเลยมองเลยพี่น้อง ลืมกดกล้องเลย ได้กลับไปอีกรอบนึงแล้วพี่น้องเนี่ย เออโอ้ย สวัสดีครับแม่ลำเพาครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงเนาะสบายดีจังปะเนาะครับ
สำบายดีค่ะสำบายดี
ไปเฮ็ดการงานนะครับช่วงโควิดเมื่อกี้นะครับ
อันนั้นพ่อไปทำงานโรงงานน้ำตาลค่ะ
โอ
อ้ยู่แผนก
ได้งานเฮ็ดตัวเนาะ
อยู่แผนกตัด
ปลา
ไปตัดอ้อยไปตัดอ้อยไปตัดอ้อย
จากไรจากไรครับจากไร ไรของเจ้าของบ่ครับ
เป็นของน้องสาว แต่ว่าก็อยู่กับเพื่อนนั่นแหละ
โอ้ ครับครับ
ประมาณหกร้อยกว่าไร่
ปลา
ร้อยกว่าไร่เดี๋ยวนี้ก็ เพิ่งจะ เครื่องได้เครื่องนี่แหละ
โอ้หากันได้เครื่องนึงหมดเลย
หมอก็ได้เครื่องหมอก็ได้เครื่อง อีกอีจาก หมองนี้ก็จะได้กลับไป โรงงานน้ำตาลนี่คือเก่าอยู่
คือเก่าบ่ครับอยู่ไสครับนี่ครับ
<laughs> อยู่อำเภอศรีบุญเรืองพี่น้อง
อยู่มาเรื่องเนาะอ๋อ
อ่าอยู่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับผมครับผมครับผม
ผู้ใดสนใจอยากไปทำงานทำงานโรงงานน้ำตาลแม่ลำเภาติดต่อ <laughs> มีที่พักที่พักให้
<laughs> เออ
ไวไฟให้พร้อม <laughs>
วันเท่าไหร่เลยครับวันเท่าไหร่เลย
ตัดเป็นกองพี่น้องตัดเป็นกอ้งตัดเป็นกองกองละร้อยลำ
โอ ไปกองไปกอง อืม
กองละร้อยลำกองหนึ่งสิบสี่บาท
มันเห็นจะได้สิฮู้จักว่า นับบ่ครับกองหนึงกองหนึงโอ้
นับนับนับเขาเจ้านับตัวเขาเจ้าสิสิเฮ็ดเป็น พอยี่สิบแล้วเขาเจ้าก็สิเอาแนวขันปั๊บเขาเจ้าสิตัดตัดยอดมันขันปั๊บยี่สิบยี่สิบก็จะเป็นกองเขาเจ้าก็จังไปกองใหม่
อ๋ออ๋อ มืออาชีพมืออาชีพพี่น้องเนาะ
แม่นมืออาชีพเขาเจ้าเฮ็ดมืออาชีพแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ด แต่แม่ลำเภาน่ะไปตัดนั่น
แบบนี้มันก็สุทางเฮ็ดคลิปแล้วเนาะแต่ละมือแต่ละมือเฮ็ดตัดอ้อยเฮ็ดคลิปพร้อม
เฮ็ดกับ บ่มีเวลาเฮ็ดดอกคือมันเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าเฮ็ดก็ย้านพี่น้องเขาเซ็ง
อืม
ย้านพี่น้องเขาเซ็งก็ก็
<laughs> เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะหมอลำใหญ่เนาะหมอลำใหญ่นางเอก
เออ <laughs> เฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งไปเรื่อยๆโน่นนี่นั่นไปกันเพื่อจะไปพ้อไปพ้ออันนั้นแน่อันนี้แน่ก็ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง
ครับผม ครับผมครับผม
มันมันมีหลายอย่างหลายแนว
อืม
อังมือก็เอาเพิ่นเพิ่นก็เอารถมาตัดก็ถ่ายคลิป
ครับ
รถตัดต้นอ้อย
ครับผมครับผม
ตัด อ้อย มือคนตัดแหน่หาลางมือก็ตัดอ้อยนิโก้พร้อม
อืม
ตัดอ้อยนิโก้ก็มี
นี่โกก็เพราะไฟไฟใหม่กันบ่โอ
ไฟไหม้ก็มีไฟไหม้ไฟไหม้
้ เออ
มีก็เพิ่นบ่อยากให้เผาดอก
เอ้า ไม่ได้พอดี
โอ
<laughs> โอ้ยอยากถ่ายเบิ่งอยู่แต่ล่าช่องใหญ่ถ่ายไม่ได้พี่น้อง
้ย โอ้ยช่องใหญ่แมนแมนแมนช่องใหญ่ช่องช่องดาราช่องใหญ่
เออ อ้าวขอบคุณแม่ละเผาหลานครับเด้อ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะฝากช่องแม่ลำเพาตะลุวันพาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้
ครับผม ครับผมครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
อ ขอบคุณค่ะ
มาเบิ่งกันนางเอกสาขายเขาที่นี่พี่น้อง โอ้ยมาบ่ทันนะเมื่อกี้นี่ ขึ้นหน้าเวทีเลยปากแดงอ่องต้องนี่ครับครับ
สวัสดีครับคือจังเห็นกล่องถือมาอยู่เทื่อนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ซื้อมาแล้วลืมกดซาบาทนี่
อ๋อ
กลับไปเบิ่งก็คลิปเจ้าของแล้วอ้าวเฮียไปใส่เหมือดลืมกดแหม่ <laughs>
อันนี้เสื้อในน้องๆแดนเซอร์เพิ่น
แม่นบ่
ครับน้องเพิ่นให้ยืมมาใส่แต่ว่า
คืออยู่นั่นแหละครับลุงลุงตู่เห็นอยู่บนมองเวทีน่ะปากแดงๆเต้นโอ้คืออยู่นะ
ครับ แต่ว่าแต่ว่าตอนขึ้นนี่สิบ่ขึ้นน้องดอกสิเสื่องไว้สิว่าเสียแล้วสิว่าซั่น
เออ
อ่ะนะครับขอบ
ต้องเป็นงามๆเจ้าของอยู่ติ
แม่นส่ง
ผู้ใดอะไรคิดไอเดียคือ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 คิดไอเดียออกคือคือนี่ผู้ใดนี่
อ่ะ โอ้ย กะสิอันทั้ง
สาวขายข้าวจี้มาสั่น
แม่นทั้งด้านผู้อันบริหารเพิ่น
บ่โอ้สุดยอดสุดยอด
นักแสดงเฮ็ดได้ซุอย่างอีหลีเด้เนาะเฮ็ดได้ซุ
ครับ
เออ
อย่างอีหลี
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ของน้องเพิ่นนะครับ
เออ
นี่ก็สิเก็บไว้ให้น้องเพิ่น ครับ แต่จริงๆก็บ่อยากคืนเพิ่นดอก เป็น
<laughs>
เป็นเสียดายอยู่
อันผู้ติดตามมาใส่คือบ่เห็นมื้อนี้
อันไหนครับ
ผู้ติดตามมาใส่คือบ่เห็นมื้อนี้
ไอ้อันนอนหน้า
โอ
เมื่อผม้มาน่ะบ่ได้อยู่กันเลยมาผู้เดียวเลย
โอ
ค้รับ โอ้ยเขาซื้อใส่นอแนวนี้เนาะ
<laughs> คือเนาะ <laughs> อ้าวขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาถามอันนี้หน้านี่ก็เห็นเต้นอยู่หน้าเวทีนี่ เต้นคือตัวไหนอ้วนๆสำคัญ ขอถามแม่นคนอ้วนๆสำคัญสี่ห้าคนผู้ใดเนี่ย น้องสาม
เย็บพวก
อ่าหนึ่งปุกลูก
ตองอู
สองตองอู
เย็บพวง
สามยายปวง
เย็บนุ้ย
สี่ยายนุ้ย
หากัน ครบพอดี
ห้าสาม
ครบพอดี
โอ้เต้นคือตัวละเนาะแอวน้อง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 นี่
มันหาเพลงหนึ่ง
ได้ทิปแล้วได้เมื่อกี้นะ
บ่ได้
เขาไม่ได้โอนมาให้บ่
มีอยู่ตรง
<laughs> โอ้คือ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 ว่ะสุดยอดสุดยอด
ข้านเย็บ
แต่สีหน้าสีหน้าเนี่ยผู้ใดแต่งให้คือคือนวลคักเลย
เขาเจ้าเขาเจ้าบล็อกตาให้ เขาเจ้าให้เขาเจ้าเขียนคิ้วไว้ให้
เออ
ก็เลยตากับแก้มเฮ็ดเอง
โอ้งามงามงามไอ้ต้องต้องคือตุ๊กตาเลยนะ
เขียนบ่เป็น
<laughs> เพกหนาวเพกหนาวแห้งเพกหายใจ
กินน้ำกินน้ำโยกินน้ำโย
<laughs> คนนี้แม้น่าจะเป็นสาวขายข้าวจีคือนี่แสดงบทบาทคือนี่
โอ้ยเท่าแล้วขายของกินบ่ได้
เอาแล้ว
ต้องเท้าขายมา
เอาละ เอาโอเคแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วมาแล้วครับ อย่าอยู่ซื่อๆครับพี่น้อง คือเก่ากดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงตู่นะครับเพราะเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ สวัสดีครับ